การสาธารณสุขต่างๆให้ทั่วประเทศเลย เรื่องโอท็อปเราจะให้งบประมาณไอ้ไอ้หมู่บ้านบริหารกันเอง หมู่บ้านเล็กก็สามแสนขนาดกลางสี่แสนขนาดใหญ่ห้าแสน
เราจะได้ไปเที่ยวจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะได้
ค่ะ
เรียกว่าอะไรนะ ภาพอะพี่ยา สถานที่ที่เราเข้าไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของฝากเนี่ย
อืม
เราก็จะได้โอเคเลยว่า สะอาด
อืม
ใหม่สดเสมอ
อ่า อ่า
ไม่ต้องเอาไปฝากขายตามต่างจังหวัดอื่นๆเงี้ย ขายจังหวัดเรานี่แหละ แล้วถ้าเราทำดี
อ่า
ทำสะอาดเขามาเองลูกค้า
ใช่ก็แล้วต่อไปเรื่องการจำนำข้าว ข้าวขาวนี่เกวียนละหมื่นห้าหอมมะลิสองหมื่นบาท เป็นการจำนำราคาข้าวไว้ได้เลย แล้วก็เรื่องการให้เครดิตเกษตรกรที่น้องพัดพูดเมื่อกี้นี้ ใช้สำหรับไปรูดการ์ดซื้อของสำหรับการทำเกษตรกรของเราเลย เฉพาะเลย แต่ไปซื้อไอ้ของที่ว่าเนี่ยไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราทำมาเพื่อที่จะช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะ เราจะได้แบบมีความสุขในชีวิตสักทีอ่ะ
อืม
การทำนาเราก็จะได้ทำนาทำไร่อย่าง อย่างมีความสุข
ใช่ใช่ใช่แล้วที่มีมันก็มาตั้งกองทุนในเออมหาลัยทั้งรัฐบาลทั้งเอกชนคือนักศึกษาเนี่ยสามารถกู้กู้เรียนได้อาอาจารย์ครูผู้สอนเนี่ยก็สามารถกู้เงินก้อนเนี่ยไปใช้ได้โดยไม่ต้องโอ้โหตั้งหน้าตั้งตา
ทำตัวให้เป็นครูดีเพื่อจะได้รางวัล ห้าแสน บาท ครูทั้งประเทศให้คนเดียว ไม่รู้คิดได้ยังไง
ตั้งกองทุนร่วมทุนทุกจังหวัดเลยเพื่อให้พี่น้องแต่ละจังหวัดเป็นกรรมการเข้าใจธรรมชาติของเศรษฐกิจคือบริหารกิจการภายในของของชุมชนหมู่บ้านของตัวเองไปเลย
และใครจะมารู้ดีเท่าเรา
ใช่ปัญหาของเรานี่
ใช่แล้วมีใครอะคะที่อยากจะให้ชุมชนของตัวเองย่ำอยู่กับที่ไม่มีหรอกค่ะ
อืม อืม
เรา เรา เรามีแต่เราอยากโต เราอยากเก่ง เราอยากรวย
เรื่องคืนภาษีเมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วใช่ไหมว่าเออเราจะคืนไอ้ลดภาษีให้กับผู้ประกอบการจากเดิมที่เราเคยเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้สุทธิเนี่ยก็เหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีห้าห้าเนี่ยไอ้ไอ้ตรงเนี้ยส่วนต่างตรงนี้นี่แหละคือคุณคือเงินที่คุณจะมาจ่ายไอ้วันละสามร้อยเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำกับปริญญาตรีหมื่นห้า
ค่ะ ใช่ มันมันเป็น มันเป็นการหมุนเวียนนะคะ ขอยืนยันและเรื่องนี้มี มีสาระนะคะ คือว่าอย่างทุกวันเนี้ย
เนี่ย
ทำไมเราถึงไม่ใช้ตังค์ นั่นเพราะว่าเราไม่มีตังค์ แต่ถ้าเรามีตังค์เราใช้ค่ะ ถ้าเกิดเรามีค่าแรงวันละสามร้อยเราจะกินไก่ทอดค่ะ
ใครใครจะไปกล้าใช้ล่ะเศรษฐกิจแบบนี้
ใช่ แต่ถ้าเกิดเรามีตังค์อยู่แค่ไม่กี่บาทเนี่ยวันละสองร้อยกว่าบาทเนี่ยเราต้องกินไข่ต้ม
อืม
คือชีวิตนะคะมันมันเป็นมันเป็นความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าถ้าคุณยอมนะคะ คือผู้ประกอบการเนี่ยยอมเข้าใจตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วทำให้เกิดสภาพคล่อง เกิดเงินในกระเป๋าเยอะๆ
อ่า
เราก็อยากจะหยิบหยิบออกมาใช้ นั่นก็คือคืนกลับไปที่พวกคุณอีกนั่นแหละ ไม่ว่าพวกคุณจะจะทำอะไรอะแต่นั่นก็คือพวกคุณถือว่าเป็นผู้ประกอบการ ถูกไม่ถูก
ใช่
แล้วเราก็เป็นผู้ใช้
ที่แรกผู้ประกอบการเขาก็ตกใจว่าจะให้ค่าแรงขั้นต่ำสามสามร้อยบาทและปริญญาตรีหมื่นห้าเนี่ย เขาตกกระใจเลยนะเออพอ ให้มาลดภาษีตรงเนี้ย เขาก็เกิดไอเดียเลยว่าเออ
มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดค่ะเพราะว่า
มันเป็นการที่ว่าช่วยเหลือ
เงินเนี่ยคุณไม่ได้ให้ก้อนเดียวอ่ะ คุณไม่ได้ให้ทีเดียวแต่คุณให้ไปโดยตลอด
อืม
แล้วเขาก็จะหยิบจ่าย มันก็จะมันหมุนเวียนนะพี่ มันจะแบบว่า เอ่อ ใช่ไหม มันไม่มีใครแบบว่า ได้
ก็เป็นเป็นนโยบายที่โอแบบมันครบวงจรจริงๆเลยนะ
ก็บอกแล้วว่า
เพื่อไทยทำได้
พรรคเพื่อ พรรคเพื่อไทยเนี่ยดูแลคุณตั้งแต่เกิด จนกระทั่ง
อืม
ถึงเมน
เอาพูดเรื่องเรื่องพลังงาน เขามีการรณรงค์ให้ประหยัดพลังงานและส่งเสริมพลังงานไบโอดีเซล ที่เกิดจากพลังที่เกิดจากน้ำและแสงอาทิตย์และลมด้วยนี่ก็จะมีการพัฒนากันให้ให้เป็นที่แบบว่า ให้มัน เป็นเรื่องเป็นราวสักที นโยบายข้อที่สิบหกนั้นนโยบายเรื่องเทคโนโลยีและสารสนเทศอ่า แท็บเล็ตแท็บเล็ต อ่า
มีมีมีไปมีไปโรงเรียน
มีไปโรงเรียน ทุกคน
อืม ไม่ต้องกลัวมันขีดเขียนอะไรไม่ได้
อ่ามีมี Wi-Fi ฟรีใช้ฟรีในสาธารณะ นโยบายข้อสิบเจ็ดคือนโยบายการท่องเที่ยว สนับสนุนให้สุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิเป็นฮับ ในด้านการท่องเที่ยว เฮ้ยมีนโยบายดีๆทั้งนั้นเลยฟังน้องน้องพัดฟังให้เพลินนะ โครงการครัวไทยสู่ครัวโลกอันนี้เราก็เคยทำมาแล้วนะเนี่ย เราก็จะสานต่อ นโยบายที่สิบเก้าธนาคารเพื่อการพัฒนาสนับสนุนทุกศาสนาให้คนยึดหลักคำสอนของศาสนาเพื่อให้สังคมแข็งแรง นี่เราก็พัฒนาไปถึง
ทุกศาสนาไม่มีศาสนาไหนสอนให้คนเป็นคนไม่ดี
ใช่ ไม่มีไม่มีศาสนาไหนสอนให้คนเลวหรอก
อืม
เรื่องการต่างประเทศ
คุณเลวคุณมามองดิฉันทำไมเลวคุณไปมองต้นไม้นู่น
เรื่องการต่างประเทศ นายกเราเหมาะสำหรับการ
ประนีประนอม
ประนีประนอมและการค้าขายระหว่างประเทศ
เก่งมากหน้าหน้าตาของท่านเนี่ยแสดงถึงแบบ
เก่งมาก
ความรุ่งโรจน์อะอธิบายไม่ถูก
เอ อ
ความหวัง
คือคือเขาความมีความสดใสในตัวเองอ่ะมันเป็นเป็นตัวของตัวเองจริงๆนะไม่มีอันไหนที่ว่าเราคิดเลยว่านี่เป็นการเสแสร้งของเขาเลยนะโอ้น่ารักที่สุดเรื่องการนับถือศาสนาคนไทยมีเสรีภาพในการนับถือศาสนานี่เพราะฉะนั้นเราก็สนับสนุน ให้ทุกคนยึดหลัก ศาสนาของตัวเอง ยี่สิบสาม สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นโยบายการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยอมรับสมัยการเป็นนายกนี่ ท่านทักษิณตอนนั้นนายกเอ ปราบไล่ล่าอะไรเนี่ยแรงไปหน่อยตอนนี้เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนเนาะเป็นเป็นนโยบายที่แบบจับเข่าคุยกันนะประนีประนอมอะไรเงี้ยนโยบายอะไรที่ว่า คุยถึงปัญหากันมากกว่าแก้ไขปัญหาให้ถูกจุด ข้อสุดท้ายเลยเรื่องการศึกษา การศึกษาในครูผู้สอนส่วนใหญ่ที่ว่าจะเป็นหนี้เป็นอะไรมันก็ไม่มีสมองที่จะสอนนักเรียนนะนะ ในในเวลาเรียนก็ไม่ค่อยจะสอนเท่าไหร่แต่ว่าไปตั้งที่ว่าให้ให้เรียนพิเศษ นั่นน่ะครูนะก็จะได้เบาแรงหน่อยเนี่ยก็ส่งเสริมเรื่องการศึกษา อันนี้คือนโยบาย ยี่สิบสาม นโยบายที่เราสรุป ให้ท่าน
เป็นนโยบายที่เป็นจริงได้
เป็นจริงสัมผัสได้
พูดมาเนี่ยไม่เกินไม่ไม่ไม่เกินความสามารถอะสักกับนโยบายหนึ่ง
เรียนก่อนผ่อนทีหลัง เนี่ยนโยบายเราก็ส่งเสริม
พี่ยาเสียดาย
เสียดายลูกจบหมดแล้ว แต่ยังหลานหลานยังทันหลาน
โอ้ยระดับนั้นแล้วไม่ต้องเรียนก่อนผ่อนที่หลังแล้วขอคุณย่าขอคุณยาย
โอ้ยใจ
ยายส่งเอง
รอให้มีรัฐมนตรีมาขอก่อนสิ จะได้ไม่ต้อง วันนี้ น้องพัดหอมปากหอมคอ
จ้ะ
วันนี้ขอบคุณที่น้องพัดมาเยี่ยม
ดีใจ
สนามหลวงทีวี ดอท เน็ต ของเรา
แล้วเดี๋ยวจะหาเวลามาอีกดึกไปนิด
โอ้นี่เราเราจัดสดเลยเนี่ย
ค่ะ
ต้อนรับน้องพัดที่มาหาเราเราจัดสดให้เลย จัดหนักเลย
ค่ะดีค่ะดีใจค่ะ
อ่ะ ก็สมควรแก่เวลาแล้วอ่ะดิฉันจริยาและก็น้องพัด
ค่ะ แยกย้าย พัทยาค่ะ
อ่ะก็ขอลาท่านผู้ชมทางเว็บไซต์สนามหลวงทีวี
ลาไปก่อน
ดอท เน็ต ไปณ โอกาสนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
คราวหน้าจะหาเวลามาใหม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ